ความตลกก็คือชวนเพื่อนกินข้าว แต่ว่า เพื่อนโดนเรียกไปคุยที่ห้องคลอด น่าจะมีเคสคลอดคลอดด่วนอะไรอย่างนี้ แล้วอันนี้ของเพื่อน นี่เอง เขาเรียกอะไร อันนี้คือ พริกแกงไข่เจียว กะเพราหมูหมักไข่ดาวสุดๆ แห้งแห้ง สรุปเพื่อนน่าจะไม่ได้มากินนะ เพราะว่า ติดรับเด็ก เจ้า